เลขคู่หรือเลขคี่
ผมทายว่าเลขคี่ครับ เอ้ยพี่เกตอย่า ถ้าพี่เกตเปิดอะพี่เกตอาจจะตายก็ได้ ถูกกำจัด
ไม่เป็นไรถ้าพี่แพ้พี่ก็ยอมแพ้
ไม่เอาไม่อยากให้พี่เกตตายต่อหน้าต่อตา พี่เกตเอาลูกแก้วผมไปหมดเลย
เอามาให้หมด หมดตัวไปเลย
คุณเบสคุณถูกกำจัด
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
เบสอะไรอยู่ข้างหลังอะเราเห็นแล้วนะจะบอกอะไรก็รีบบอก
ผมจะให้ เออ ต่อ อี พี สามนะครับ ต่อ อี พี สาม
อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับพี่เบสก็จะมาถ่ายคลิปเบสเกตต่อนะครับความเดิมตอนที่แล้วอ่ะเรากำลังจะให้ดอกไม้เลยใช่ไหมพี่ริยาตอ่ะเอาดอกไม้มาให้ที่พกมาจากย่ามในวัดอ่ะให้พี่เบสแล้วพี่เบสกำลังจะเดินไปให้พี่เกตแล้วแต่เผอิญจบซะก่อนวันนี้เรามาถ่ายต่อนะครับพี่เบสมีอะไรจะให้พี่เกตไหมครับ
เสื้อชมพู
พกมาปะไหนขอดูก่อนขอดูขอดูหน่อย
ตีแม่ง
ดอกไม้อยู่ไหนขอดูหน่อย อุ้ยเดี๋ยวเราเอาดอกนี้ให้พี่เกตเลยนะแล้วเราก็จะพูดว่าอะไร
ผมชอบพี่
โอเค มาเรียกพี่เกตมา
พี่เกดพี่เกดมานี่หน่อยผมมีอะไรจะบอก <laughs> มาแล้วไง ผมมีของจะให้
หยุดทำอะไรน่ะ
ฮะ เฮ้ยผู้คุมมาเฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ดอกไม้โดนเหยียบเลยอะ วันนี้วันนี้มีเกมอะไรมาให้เล่นเหรอครับ
วันนี้มีเกมลูกแก้วครับผม
เป็นเกมลูกแก้วใช่ไหมครับ
ครับผม
อ้าวทุกคนทุกคนมาเร็ววันนี้เรามีการแข่งขันสควิดเกมอีกครั้งหนึ่ง
ใครแพ้จะต้องถูก
ฮะ โดนกำจัดเลยเหรอ
แน่นอนครับ
โอ้โหจริงๆใช่ไหมครับเนี่ย
ผู้แพ้ ผู้แพ้ต้องถูกกำจัด
โอ้โหดมากโหดมาก
วันนี้ต้องเป็นเกมลูกแก้วแน่นอน
ใช่ พี่เบสครับเมื่อกี้จะให้ดอกไม้ใช่ไหมแล้วเจออะไร
เจอผู้คุม
ผู้คุมมาขัดขวางความรักของเราเหรอพี่ยัดอย่างนี้เราจัดการผู้คุมดีไหม
มากเลย
ไม่ครับเพราะผมผมผมกลัว
โหผู้คุมโหดร้ายใช่ไหม ผู้คุมบอกให้เราเล่นเกมเหรอเกมอะไรอ่ะผู้คุมให้เราเล่นเกมเกมลูกแก้วพี่เบส
เกมลูกแก้ว ครับ
แล้วสรุปแล้วเราจะต้องไปเล่นเกมไหม
อืม
เล่น
เล่น
เล่นใช่ไหมพี่พี่เกสเล่นไหมครับ
เล่น เดี๋ยวโดนกำจัดไง
หมูหวานเล่นไหมครับ
เราต้องเล่นนะฮะเราจะตาย
ถ้ามันกำจัดเราเราก็กำจัดมันแทน
ไม่งั้นโดนกำจัดแน่ๆโอเคโอเคแต่ว่าเกมเนี้ยเขาบอกว่ามีกฎก็คือเราต้องแบ่งทีมกันพี่ริยัตจะคู่กับใครครับ
ไม่เกี่ยว
เดี๋ยวผมตัดช่วยดีกว่าทึบนี่
พี่เกตพี่เบสพี่เบสจะคู่ใครครับ
กู้กับพี่เกต
คู่กับพี่เกต พี่เกตพี่เบสขอคู่ด้วยได้ไหม
ไม่รู้ขอคิดก่อน <laughs> โอเค คู่ก็คู่ไม่มีใครจะคู่เลย
โอเค หมูหวานคู่ใครครับ
คู่กับพี่อาร์ต
คู่กับพี่ริยัตนะ
พี่อาร์ต
โอเค โอเคครับตอนนี้เราได้คู่แล้วพี่เบสกับพี่เกตทำไมไม่คู่กันแล้วอ่ะ
ไม่รู้สิ
อ๋อเราจะได้ช่วยชีวิตกันใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเกมนี้เราจะเอาลูกแก้วมา กติกาคือเราจะเอาลูกแก้วมาให้คนละสิบลูก
อือหือ
โอเคพี่เกตไปหยิบลูกแก้วมาแบ่งกันเลยคนละสิบลูก โอเคพี่เบสเกตกติกาคือเล่นเกมอะไรก็ได้แต่ว่าห้ามโกงกันถ้าลูกแก้วใครหมดอ่ะคนนั้นต้องถูกกำจัดนะอ่ะคู่ที่หนึ่งเบสเกตจะเล่นเกมอะไรครับ
ห้ามทำลาย
ตกลงกันให้ดี
และคู่เล็กกี้
เลขคู่เลขคี่เหรอ
โอ้กูเล่นไม่เป็น
อ่ะพี่เบสหยิบมาเลยครับ อ่ะยื่นไป
มันไม่ล่วงก่อนที่จะได้เล่น
ห้ามให้พี่เกตเห็น
ให้ทายว่าอันนี้เลขคู่หรือเลขคี่
เลขคู่หรือเลขคี่ครับ
เลขคู่ เลขคู่
เลขคี่ พี่เกตทายผิด ถ้าพี่เกตทายผิดเนี่ยเราต้องดูว่าอันนี้มีกี่ลูก
สาม
สามพี่เกตต้องให้เบสไปสามลูก
ว้าว
โอ้
เกมแรกกูก็แพ้เลยสาม
อ้าวให้ไป ให้ไปสามลูก โอเคต่อไปพี่เกตกำมั่ง ถ้าใครหมดถือว่าแพ้ เลขคู่หรือเลขคี่
ขี้
คี่
คู่
คู่ <laughs> พี่เกตพี่เกตกี่ลูก
สองลูก
สองเบสต้องให้ไปสอง อ่า ถ้าเรากำเยอะอ่ะก็จะได้แบบ แบบเดิมพันเยอะ
อันนี้ เลขคู่หรือเลขคี่
เลข
เอ้ย
เลขคู่หรือเลขคี่ เลขคี่ สี่
โอ้โห
เลขคู่พี่เกตให้ไปสี่เม็ด เอาแล้ว
จะเป็นลมค่ะ
ใกล้หมดยังพี่เกตโอ้ยเหลือห้าอันโอเคพักก่อนโอเคครับคู่ต่อไปริยัตเริ่มก่อนเลยเหรอ
อันนี้เลขคู่หรือเลขคี่อะถามหน่อยฮะอันนี้เลขคู่
เลขคู่หรือเลขคี่หมูหวาน
เลขคู่
เลขคู่ หงายมา <laughs> หกลูกให้เขาไป เพราะว่าหมูหวานทายถูก หมูหวานทายถูกว่าเป็นเลขคู่
เต็มเต็มเลย
อ่าริยัตเหลือเท่าไหร่เหลือสี่เม็ด
นี่
ต่อไปหมูหวานมั่ง
คู่ขี้
อ่ะคู่ขี้ คู่ สามผิด ริยัตให้อีกให้อีกสามเม็ด
ยาหมดสูตรแน่
ผมหมดแล้วเนี่ย
เหลืออีกเม็ดเดียวเหรอเฮ้ยพี่ริยัตเหลืออีกเม็ดเดียวจะถูกกำจัดผู้คุมเตรียมตัวนะเตรียมตัวต่อไป
แป๊บ
ต่อไปริยัตเอาขึ้นมา เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาที่เหลือ
เฮ้ย ไอโบอันนี้เลขคู่หรือเลขขี้
อ่ะ
มีหรือไม่มีหรือเลขคู่หรือเลข
เล ขคู่
อ๋อผิดให้กันไปหนึ่งเม็ด
โอ้รังทดมาก
โอ้เกือบตายเกือบตายอ่ะ
แต่ผมยังมีกระเป๋าอีก
หมูหวาน
เลขคู่หรือเลขขี้คู่
อ่ะแบแบมือคู่หรือขี้คู่หรือขี้
คู่
คู่คู่ใช่ไหม
หวาน
โอ้เกือบไปแล้ว
เหลือกี่อัน
โอเคไป ต่อไป
ตามผมนะพี่เกต อันนี้เลขคู่หรือเลขขี้
พี่
เลขเลขอะไรครับเลขคู่พี่เกตต้องเสียให้พี่เบสไปอีกแล้ว
เอาไป สองอัน
โอ้ ผู้คุมครับคนนี้เหลือเหลือ
สามอย่าพึ่งไม่ตาย
เหลือสามเมตรเหรอเอายังเหรอ
ยังยังยัง
ทั้งหมดนี่ต้องโดนผู้คุมกำจัดเลยนะ
ยังไม่อาจหมดตัว
โอเค อ่ะต่อไป
โอเคตามพี่เกตถ่ายแหละเลขคู่หรือเลขคี่
ผมทายว่าเลขขี้ครับ เอ้ยพี่เกตอย่า ถ้าพี่เกตเปิดอะพี่เกตอาจจะตายก็ได้ถูกกำจัด
ไม่เป็นไรถ้าพี่แพ้พี่ก็ยอมแพ้
ไม่เอาไม่อยากให้พี่เกตตายต่อหน้าต่อตาพี่เกตเอาลูกแก้วผมไปหมดเลย
เอาไว้ให้หมด หมดตัวไปเลย
คุณเบสคุณถูกกำจัด
สำหรับ อี พี เนี้ยเราก็เสียพี่เบสไปพี่เบสได้ถูกกำจัดไปแล้วนะครับ
และได้ตัวละครเพิ่มใหม่
แต่ว่า ก่อนจะถูกกำจัดอ่ะพี่เบสก็ได้เสียสละชีวิตตัวเองเพื่อ
พี่เบสบอกว่า
เพื่อช่วยให้พี่เกสได้รอดพ้น ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้บอกว่าเราชอบพี่เกสแต่เราก็ได้เสียสละใช่ไหม
อ่ะ
คลิปนี้เป็นละครสั้นของพวกเรานะพี่เบสกับพี่เกสเป็นเพื่อนกันใช่ไหมเป็นเพื่อนกันใช่เป็นพี่น้องกันแล้วก็แล้วเราก็มาแสดงละครสั้นสนุกสนุกเพื่อเพื่อ
ใช่หนูเป็นพี่ น้องเป็นน้อง เป็นพี่น้องกัน
เพื่อท่านผู้ชม
เพื่อ
เพื่อให้เพื่อความเพลิดเพลิน
เพื่อความ
ได้
ใช่เพื่อความบันเทิง
บันเทิงเพื่อความบันเทิง
ผมรู้แล้วก่อน
รู้สึกยังไงครับที่พี่เบสเสียสละชีวิตเพื่อช่วย
ไม่รู้สิ
<laughs> โอเค โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องบิงน้องไบร์ทด้วยนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวดิผู้คุมยัง
เดี๋ยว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 
ไหนผู้คุมมีอะไรจะพูดไหมครับ
คุม
ผมมีคำถามหนึ่งคำถามจะมาถามครับผม
ใต้ผู้คุมนี่ใครอะ
ใต้ผู้คุมนี้เป็นใครใครทายถูกมีรางวัลให้หนึ่ง
โอเค
ฝากจอดก่อนเลยอันดับแรก
ได้เลยครับ